เลขยกกำลังคูณกันเราทำอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ ก็สองกำลังสามคูณสองกำลังสี่บนคูณบนสามคูณสี่ สิบสองและล่างคูณล่างสองคูณสองเป็นสี่ตอบเลยว่าสี่กำลังสิบสองเป็นไงครับพี่ไอ้หน้าหีครับคือคุณจะต้องเข้าใจนะครับว่าการคูณเลขยกกำลังกันนะครับวิธีการคิดแบบนี้เราเรียกคุณว่าขี้ yes และมันไม่ถูกต้องวิธีที่ถูกจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามเลขยกกำลังคูณกันต้องเข้าใจว่ามึงต้องมองสิ่งที่อยู่ข้างล่างซึ่งเรียกว่าฐานไอ้ควายถ้าฐานเหมือนกันเขียนฐานแค่ตัวเดียวนะครับไอ้สัตว์แล้วหลังจากนั้นถ้ามึงสั่งคูณข้างบนคูณกันไหมพี่หวยไม่คูณกันถ้าตรงนี้สั่งคูณให้มึงเอาข้างบนบวกกันสามบวกสี่ถ้ามึงเรียนคณิตศาสตร์มาดีพอสามบวกสี่คุณจะตอบว่าเจ็ดและสองกำลังเจ็ดคือคำตอบที่ถูกต้องครับ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ขี้ yes เฮ้ยพี่ผมมต้นผมขี้ yes ผมมปลายขี้ yes ผมเรียนแคลคูลัสปริญญาตรีขี้ yes พี่เตเต้มีตัวช่วยให้คุณทั้งคอร์สเรียนคณิตศาสตร์มากมายไม่ว่าจะเป็นระดับมต้นมปลายปตรีทั้งสอบเข้าทั้งเพิ่มเกรดถ้าคุณสนใจรายละเอียดทักไลน์มาพี่เตเต้มาได้ไอ้ควายแล้วจะทำให้คุณเก่งขึ้นและไม่ขี้ yes ขอบคุณครับ